ประสบการณ์ของพี่เนี่ยพี่เคยเจอคนที่สนิทเป็นรุ่นน้องท่านหนึ่งก็มาปรึกษาอาจารย์อาจารย์กินอะไรดีหนูกินอะไรเท่าไหร่ก็ไม่หายกินแบบมากมายมากไม่หายเลยยาทุกตัวกินหมดแล้วให้กินอะไรทุกตัวที่เขาแนะนำให้หมดแล้วไม่กินไม่หายกินแล้วไม่หายละทำอะไรดี
แก้ท้องอืด ไม่หาย
เราก็บอกไม่รู้จะทำยังไงตอนแรกก็บอกให้ไปกินยาธาตุไปหายาธาตุกินเนาะเขาก็บอกไม่หายเราก็ลืมไปเลยจนอยู่มาวันหนึ่งแกก็มาบอกว่าอาจารย์หนูหายแล้วอ้าวทำไมอ่ะถึงหายเขาบอกว่าเขาเป็นมา3 เดือนเนี่ยวันนั้นนะบอกหนูน่ะไปนั่งกินข้าวกับที่ครอบครัวแล้วเขาก็มีผัดชาอาจารย์ผัดชาใส่กระชายมา
อา
หนูก็นึกอะไรไม่รู้ว่าหนูก็กินปกติหนูก็ไม่กินรากกระชายอันนั้นที่อยู่ในผัดชาคราวนี้เขาก็เอาผัดชามาเคี้ยวปรากฏว่าเขาเคี้ยวประมาณสัก3-4 ก้านอ่ะพักเดียวเขาบอกโอ้โหผายลมบอกกั้นไม่ได้ด้วยอาจารย์นะกั้นไม่ได้ด้วยเพราะว่าผายลมออกมาแล้วก็กลิ่นแม้มันเหม็นมากเลยเพราะว่าหนูไม่ได้ผายลมมานานเลยใช่ไหมท้องก็ผูกด้วยโอ้กลิ่นมันเหม็นมากเลยแต่หายเลยอะหลังจากนั้นคือมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดเนื่องจากลำไส้เขาไม่บีบตัวตามปกติแล้วพอเราไปใช้ยาอื่นๆก็มันไม่ได้สนับสนุนพวกนี้เข้าเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ยาก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นจุดหนึ่งนะคะที่สำคัญและจะต้องมองเหมือนกัน
อืม